คงไม่ปฏิเสธนะครับว่าหลายคนชอบบ้านไม้ เพราะนอกจากจะสวยงามแล้วยังให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้ใกล้ชิดธรรมชาติ นี่เป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งที่เราได้รับจากไม้ และก็เป็นบทบาทหน้าที่ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ หรือออปในการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืน ให้มีไม้หมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์เช่นอย่างนี้ยังไงล่ะครับ ป่าเศรษฐกิจในสวนป่าของออปจะมีพันไม้หลักๆที่เป็นที่ต้องการใช้ เช่นไม้สัก ยางพารา ยูคาลิปตัส ซึ่งเมื่อมีการควบคุมดูแลจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืนที่เป็นระบบ ก็จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในรูปแบบต่างๆกันครับ อย่างเช่นซุงและไม้แปรรูปเหล่านี้ก็เป็นผลผลิตจากสวนป่า ซึ่งเป็นที่ต้องการนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางทีเดียวล่ะครับ หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้รวมถึงบ้านไม้อย่างนี้ ก็เกิดจากการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืนของออปทำให้มีไม้หมุนเวียนมาใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องเช่นนี้ไงล่ะครับ ทั้งอุ่นใจและพอใจสำหรับผู้ใช้แล้ว เชื่อไหมล่ะครับว่ารัฐยังมีรายได้จากผลผลิตจากสวนป่าเหล่านี้ ถึงปีละหลายร้อยล้านบาทเชียวนะครับ เห็นอย่างนี้ก็คงเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับว่าป่าเศรษฐกิจจากสวนป่ามีความสำคัญอย่างไร และด้วยระบบการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืนของออปก็จะช่วยให้มีการใช้ประโยชน์จากไม้หมุนเวียนต่อเนื่อง โดยไม่มีผลกระทบต่อผืนป่าธรรมชาติ ว่าจะถูกทำลายลงแต่อย่างไรนั่นเองครับ